ทำได้จริงครับ ลบรอยได้จริงครับ ดีกว่าน้ำยาที่เขาขายกันหลายเท่ามากครับ ตัวน้ำยานั้นน่ะ บางตัวซื้อมามันก็ลบไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันลบได้จริงๆครับ ลองดูกันเลย แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้กับ Bike DIY นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ lab test การขัดพลาสติกรอบที่2นะครับ หลังจากรอบแรกเนี่ยผมขัดเรือนไมล์ไปใช่ไหม ก็ไขประวานตัวเนี้ย ใช้ยันลูกบวชเลยนะครับ ก็ผ้าขัดก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นผ้าดิบนะทุกคน ผ้าดิบ เขาเรียกว่าผ้าล้อขัดนะครับ ก็ผมไม่พูดมากก็แล้วกันนะครับ ก็หน้าจอของตัวเกจวัดรอบเนี่ยนะครับ นี่ผมแกะออกมาแล้ว นี่เป็นเกจวัดรอบนะ มันขูดขีดครับทุกคน นี่ถ้ามองอย่างนี้ก็จะเห็นรอยขนแมวเยอะมากนะครับ จนรู้สึกว่ามัน ไม่เหมือนของใหม่อะนะครับ ก็ผมจะขัด หน้าตัวนี้นะครับ ก็เริ่มแรกก็ให้เราแกะออกมาเลย แกะแบบนี้ตัวนี้มันไม่มีกาวนะครับ เวลาประกอบก็ไม่มีกาวนะ เรามาดูชัดๆกันเลยดีกว่า ทุกคนเห็นไหมขนแมว เนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมากในกล้องไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ แต่ด้านนี้ด้านในก็จะน้อยหน่อย เดี๋ยวจะไปเอาไปขัดกระดาษทรายก่อนนะครับ กระดาษทรายก็ผมใช้อยู่2เบอร์นะครับ เบอร์ซ้ายเนี่ยเป็นเบอร์400นะครับ เบอร์ทางขวานี่เป็นเบอร์ 1,500 นะครับ ซึ่งเป็นกระดาษทรายที่เหลือจากผมทำงานวันนั้นนะครับ ก็จะเอามาใช้งานได้อีก เพราะว่า มันยังสดใสอยู่นะครับ ก็ให้เรา เอาน้ำลงไปนะครับ ล้างกระดาษทรายนิดนึง พวกคราบฝุ่นนะครับ สาเหตุที่ต้องใช้เบอร์ 400 เนี่ยเพราะว่าผมต้องการขัดหน้ามันเนี่ยให้มันลบรอยขีดข่วนออกให้หมดนะครับ หน้านี้รู้สึกว่าจะชัดเจนมากครับ หน้านี้ด้านใน นะครับ ก็ขัดได้เลยครับ เบอร์ 400 ลูบครับ ลูบไปเรื่อยๆนะครับ ลูบจนเรารู้สึกว่ามันสากมือมากๆนะครับ เวลาเราลูบดูเนี่ยครับ อันนี้ เราเรียกว่าเกจหน้าดำนะ มาดูกันว่ามันจะกลับมาใส ปิ้งได้หรือเปล่านะครับ เวลาเราขัดนะครับ ก็ให้สังเกตดูว่านะครับ เอาน้ำมาลูบดูนะครับ เอาน้ำมาลูบดูว่าตรงไหนที่มันเป็นรอยลึกนะครับ รอยขูดลึกๆอย่างนี้นะครับ ก็ให้เรา ทำการขัดรอยนั้นนะให้มันจางหายไปให้ได้เยอะที่สุดนะครับ โอเคครับทุกคนก็ผมคิดว่าเบอร์ 400 น่าจะพอแล้วนะครับ ต่อไปผมจะใช้เบอร์ 1,500 นะครับ ของ TOA นะครับ เนื้อมันจะดีหน่อย High Technology from Japan นะครับ มันเป็นงานใจเย็นทุกคน ขัดใจเย็นไปเรื่อยๆ พอเราสัมผัสดูเนี่ย อันนี้ผมขัด 1,500 ไปแล้วนะ มันจะลื่นๆ วิธีสังเกตนะครับ ส่วนฝั่งที่เราขัดเบอร์ 400 อยู่มันจะเนิร์ดๆนะครับ สากๆเนิร์ดๆ อันนี้มันจะลื่นๆ ผมมาดูตอนขัดเสร็จว่ามันจะเป็นยังไง เราขัดกระดาษทรายเสร็จแล้วนะครับ ให้ล้างด้วยสไลด์นะครับ สไลด์นิดนึง เอามือถูนะครับ แบบนี้ สไลด์มันจะล้างคราบพวกคราบมันออกนะครับ คราบที่เป็นคราบมันจากมือเราจากอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันจะออกสากๆแบบนี้เลย นะ แตกต่างกันนะ เดี๋ยวเราจะมาขัดหน้านี้นะครับ แนวทางการขัดนะครับ ก็เอา ใบขัดนะครับ มาถูกับไขปลาวาฬก่อนนะครับ ถูเพื่อให้ไขปลาวาฬมันมาติดที่วงล้อนะครับ โอเคทุกคน ผมขัดแค่ครึ่งเดียวก่อน นิดนึงก่อนนะครับ ก็ มาดูความแตกต่างที่เกิดขึ้นนะครับ ว่ามันจะกลับมาเงาได้ไหม ก็ทุกคนนี่เลยให้ดูแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าผมขัดไปแค่นิดเดียวเนี่ย ความใสปิ๊งเนี่ยมันก็กลับมานะครับ ส่วนที่ยังไม่ได้ขัดนะ นี่ รูปให้ดูเลย มันก็ยังเป็นสากๆในพื้นที่ของเราขัดกระดาษทรายอยู่นะครับ นี่ความเงาเริ่มมาแล้วเราต้องขัดแบบนี้ประมาณ 2-3 รอบนะครับ ลุยกันเลย เวลาเราขัดไปเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันก็จะหายไปด้วยใช่ไหม ไขปลาวาฬจะหลุดออกนะครับ ก็ให้เรามาเติมบ่อยๆนะครับ เติมบ่อยๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูรอบแรกนะครับที่ผมขัดนะ รอบแรกแบบวนๆนะครับว่า มันจะไปได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวให้ดูความเงาก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ กลับมาเงาอันนี้ก็ฝั่งด้านใน ฝั่งด้านในเราไม่ขัด กระดาษทรายก็ขัดได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ รอยขนแมวก็ แค่รอบแรกเนี่ย รอยขนแมวก็หายไปเกือบจนหมดเลยนะครับผม จนจะไม่มีรอยกระดาษทรายแล้วนะครับ โอ้โห อย่างแจ่มเลยทุกคนนะ หน้าเกจของเรา อะไรที่เป็นพลาสติกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ พลาสติกเงาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปขัดรอบ2นะ โอเคนะครับทุกคนก็มาดูครับหลังจากรอบที่2นะครับ ก็ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตัวนี้ด้านหลังอันนี้ผมเก็บรอยด้านหลังไปด้วยตะกี้นี้ นะครับ ด้านหน้าก็ถือว่าโอ้ค่อนข้างที่จะพอใจมากนะครับมันกลับมาเงาแบบนี้ทุกคน นี่ เอาแบบนี้ดูดิ เหมือนกระจกเลยอะนะครับ เนี่ยเห็นท้องฟ้าครับ เงามากนะครับมันเงาเหมือนกับ เงาแบบเมทัลลิกอะนะเงาแบบเมทัลนะครับเหมือนมีเนื้อกระจกจริงๆนะครับ จากพลาสติกธรรมดานะครับมันเกิดความร้อนเสียดสีระหว่างไขปลาวาฬกับเนื้อพลาสติกนะครับมันก็เลยกลายเป็น ใสๆแบบนี้นะครับอันนี้ผมยังไม่ลงน้ำยาเดี๋ยวผมจะลงน้ำยาให้ดูนะเทน้ำยาใส่ บนผ้านะครับ เอา นิดเดียวก็พอนะครับน้ำยาตัวนี้มันจะช่วยลดคราบไขปลาวาฬนะครับ เราจะเอามาลบคราบไขปลาวาฬใช่ไหม มันจะฉ่ำๆนิดนึงนะ ด้านนี้ผมก็จะชโลมไว้นะครับ นี้นะครับแล้วก็ใช้ ผ้าตัวนี้นะครับ ขัดครับผม ขัดลบรอย ของไขปลาวาฬออกนะครับ เพราะว่าเวลาใบขัดมันถูกับพลาสติกกับไขปลาวาฬมันจะเกิดความร้อนแล้วมันจะเป็นคราบเหนียวๆนิดหนึ่ง ถ้าเราไม่สังเกตเราก็จะไม่รู้นะครับ นิดเดียวนะผมจะลบออกเลยนะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคแทนแทนแทนนะครับเนี่ยทุกคน จะเอาเงาขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับความขยันของเรานะครับ ว่าเราขยันขัดขนาดไหนใส่ใจรายละเอียดขนาดไหนนะครับ ถ้าเราใส่ใจรายละเอียดมากนะครับก็เราจะได้งานที่ดีนะครับชิ้นงานที่มีคุณภาพนะครับ แต่ถ้าเราขี้เกียจนิดนึงก็เงาตามความขยันของเรานะครับสำหรับผมเนี่ยมันก็สุดๆแล้วครับเพราะว่า เดิมทีเนี่ยมันเป็นรอยขนแมวเยอะมากแล้วก็ มันไม่น่าดูเวลาเราส่องไฟกลางคืนน่ะเวลาขับรถกลางคืนน่ะมันก็เหมือนกับว่า มันสากๆคนที่รักรถแล้วก็ชอบแต่งรถเนี่ยก็อยากจะหาวิธีกำจัดรอยขนแมวตัวนี้นะครับ ก็วิธีนี้เป็นวิธีที่ได้ผลจริงที่สุดแล้วก็ใช้งบประมาณน้อยที่สุดนะครับแต่ว่าเราต้องเสียเวลามานั่งแกะ เกจออกมานะครับ ทำได้จริงครับ ลบรอยได้จริงครับ ดีกว่าน้ำยาที่เขาขายกันหลายเท่ามากครับ ตัวน้ำยานั้นน่ะ บางตัวซื้อมามันก็ลบไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันลบได้จริงๆครับ ลองดูกันเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับทุกคนผมเอามาประกอบเข้ากับตัว body แล้วนะครับ body ก็ทำสีใหม่นะฮะมันก็จะมีมิติมันก็จะเพิ่มความสวยขึ้นมานะครับ ถ้าเราเห็นแต่แค่กระจกมันก็จะไม่รู้ว่า มันเข้ากับรูปทรงสีขนาดไหนนะครับ หน้าเขียว หน้าเกจหน้าดำทำสีนี้เข้านะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือสีฟ้า แล้วก็อีกสีหนึ่งสีแบบเนี้ยเหมือนไข่ปลาวาฬอะไรเงี้ยนะผมชอบ แล้วก็สีน้ำเงินแล้วแต่ ว่าเราจะชอบแบบไหนนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าการตกแต่งตามสไตล์ของแต่ละคนเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ เราต้องคัสตอมงานแล้วก็เลือกงานที่เราชอบออกมาจริงๆนะครับ